สรุปผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ประจำเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2567 ห้องสมุดประชาชนอำเภอโกสุมพิสัย จำนวนสมาชิกห้องสมุดประชาชนอำเภอโกสุมพิสัย จำนวนสมาชิกเก่า 970 คน จำนวนสมาชิกใหม่ 30 คน เพศชาย 10 คน เพศหญิง 20 คน รวมทั้งหมด 1,000 คน การให้บริการห้องสมุดประชาชนอำเภอโกสุมพิสัย บริการยืมคืนทั้งหมด 65 คน โดยใช้บริการโปรแกรมห้องสมุด ระบบเชื่อมโยงแหล่งเรียนรู้ LRLS การให้บริการอินเทอร์เน็ต จำนวน 79 คน โดยการสืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต กิจกรรมส่งเสริมการอ่านในห้องสมุดประชาชน จำนวน 5 ครั้ง ผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 50 คน กิจกรรมครอบครัวรักการอ่าน กิจกรรมที่จัด เช่น การเล่านิทาน วาดภาพระบายสี เกมทายปัญหาจากสิ่งของ เพื่อปลูกฝังให้เด็กมีนิสัยรักการอ่าน กิจกรรมบ้านหลังเรียน กิจกรรมที่จัด เช่น เกมบิงโกมหาสนุก และกิจกรรมอีกมากมาย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ จำนวน 2 ครั้ง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน จำนวนผู้รับบริการ 856 คน โดยมีการหมุนเวียนหนังสือเป็นประจำทุกเดือน และมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และมีการสอนอาชีพเสริมเพื่อสร้างรายได้ประจำในช่วงเวลาว่าง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านสำหรับชาวตลาด จำนวนผู้รับบริการ 80 คน โดยมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน อาทิ เกมอ่านให้เลย คำปริศนาจากภาพ เพื่อให้เกิดความสนุกสนานในเวลาว่าง งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย วันที่ 3 ธันวาคม 2567 จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ และจัดมุมส่งเสริมการอ่าน ณ สกร.ระดับตำบลโพนงาม วันที่ 5 ธันวาคม 2567 เข้าร่วมกิจกรรมตักบาตรถวายพระราชกุศล ณ วัดกลางโกสุม และวางพานพุ่มดอกไม้ถวายบังคม เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ ณ โรงเรียนศรีโกสุมวิทยามิตรภาพที่ 209 วันที่ 6 ธันวาคม 2567 เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพบุคลากร ด้านการประชาสัมพันธ์ ประจำปีงบประมาณ 2567 ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดมหาสารคาม วันที่ 9 ธันวาคม 2567 เข้าร่วมประชุมขับเคลื่อนงานตามนโยบายและจุดเน้น ร่วมวางแผนการดำเนินงาน และติดตามผลการดำเนินงาน ประจำเดือนธันวาคม 2567 ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโกสุมพิสัย วันที่ 11 ธันวาคม 2567 ห้องสมุดประชาชนอำเภอโกสุมพิสัย จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน โดยมีกิจกรรม อาทิ รับสมัครสมาชิกห้องสมุด เกมค้นหาคำศัพท์วันคริสต์มาส เพื่อสร้างสีสันให้กับนักศึกษาในช่วงเทศกาลวันคริสต์มาส และช่วยให้ได้เรียนรู้และทบทวนคำศัพท์ต่างๆ ฝึกความช่างสังเกต ฝึกสมาธิ ให้กับนักศึกษา สกร ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ระหว่างวันที่ 14 ถึง 15 ธันวาคม 2567 ร่วมจัดกองข้าวคูณลาน เพื่อเตรียมงานประเพณีวันพระสุนทรพิพิธบุญคูณลานของดีอำเภอโกสุมพิสัย ประจำปีงบประมาณ 2568 โดยกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 17 ถึง 19 ธันวาคม 2567 เพื่อสืบสานรักษาประเพณีที่ดีงาม ณ สวนสาธารณะบึงกุย อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม วันที่ 17 ธันวาคม 2567 ร่วมพิธีเปิดงานประเพณีวันพระสุนทรพิพิธบุญคูณลาน ของดีอำเภอโกสุมพิสัย ประจำปีงบประมาณ 2568 โดยมีพิธีบวงสรวงพระสุนทรพิพิธ ณ ลานที่ว่าการอำเภอโกสุมพิสัย และพิธีสู่ขวัญข้าว พิธีพราหมณ์ บริเวณกองข้าวคูณลาน ณ สวนสาธารณะบึงกุย วันที่ 19 ธันวาคม 2567 เป็นคณะดำเนินกิจกรรม ประกวดส้มตำลีลา งานประเพณีวันพระสุนทรพิพิธบุญคูณลาน ของดีอำเภอโกสุมพิสัย ประจำปีงบประมาณ 2568 ณ สวนสาธารณะบึงกุย วันที่ 23 ธันวาคม 2567 ร่วมแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด สกร มหาสารคามเกม ครั้งที่ 2 เพื่อให้ครูและนักศึกษาในสังกัดเห็นความสำคัญในการแข่งขันกีฬา สามารถพัฒนาทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา ความรู้ คุณธรรม จริยธรรม รวมทั้งเสริมสร้างสุขภาพกาย สุขภาพจิต ห่างไกลจากภัยสิ่งเสพติด ณ สนามกีฬามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตมหาสารคาม ทั้งหมดนี้เป็นผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ประจำเดือนธันวาคม 2567 ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ